เอาละ สวัสดีครับ วันนี้ Danger TCG กลับมาหลังจากที่ดองช่องไว้ค่อนข้างนาน อ่า วันนี้จะกลับมาพร้อมกับ decklist ของร้อยอสูรนะครับ เป็นร้อยอสูรแบบที่งบราคาถูกนะครับ ไม่ได้มีของเยอะตั้งแต่ภาค ฮันเดรด อะไรอย่างนั้น แต่ถ้ามีก็จะดีเพราะว่า deck นี้เขาได้ เอ่อ ใช้ของเก่าค่อนข้างเยอะนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยครับ อ่า การ์ดที่ต้องใช้นะครับ อ่า เป็น เอ็กซ์ เอส เอส ศูนย์หนึ่ง ที่เป็น อ่า ยามิเกโดสีม่วงใบนี้ สองกล่องนะครับ อ่า แล้วก็ promo เป็นนี่นะครับ จอมเวทไซส์ศูนย์ แล้วก็ เอ่อ เอ็กซ์ ยู บี ศูนย์สาม เป็นกล่องของ Chaos ล้วน แต่ว่ามีตัวที่ติดร้อยศูนย์อยู่นะครับ อ่า มาเริ่มกันเลย เริ่มต้นที่ flag กับ buddy ครับ อ่า buddy ผมใช้เป็นโอยามิเกโดครับ เนื่องจากว่าเป็นตัวที่ใช้บ่อยสุดๆแล้ว แล้วก็มันสวย <laughs> นะครับ นี่ครับ โอยามิเกโดครับ แน่นอนครับ สี่ใบ สี่ใบครับผม ไม่ต้องคิดอะไร สี่ใบ เอ้ย ไม่ใช่โอยามิเกโด เอ่อ คาคูโจ เออ โคคูโจ โอยามิเกโดมันอีกร่างหนึ่ง อันนั้นผมไม่ได้ใส่ไว้ ยามิเกโด ร่าง น่าจะร่างแรกถ้าผมจำไม่ผิด อ่า นี่ครับ สองใบ ซึ่งส่วนใหญ่ผมจะใช้เป็นโคคุโจยามิเกโด หรือว่าตัวที่เป็น buddy นะครับ ในการยืนเป็นหลัก ต่อมาครับ ยามิเกโดจิ๋วครับ อ่า ยามิเกโดจิ๋วมีความสามารถในการช่วย call ยามิเกโดที่เป็นไซส์สามจากใน deck เนี่ย ในช่วง Final Phase ได้ก็เผื่อเอาใช้กับร่าง monster ไม่ตายจาก เอ่อ ดี ซี บี ที อะไรอย่างงี้ ซึ่งผมไม่ได้ใส่เพราะผมไม่มี <coughs> เริ่มต้นที่ Dragon World ครับ แน่นอนนะครับ ตัวจั่วสามัญ ตัวจั่วสามัญครับ พิซาโร่ เลสจั่วเธอละครั้ง พิซาโร่ Dragon World สี่ใบ โอมนิลอดครับ อ่า ผมใส่เป็นจีอุนมืดกับ อ่า เนโกบาริลุสนะครับ อ่า จีอุนมืดมาช่วยตีขอโล่ เผื่อ เผื่อตีขอโล่ หรือว่าเผื่อไว้ใช้ปิดนะครับ ส่วนเนโกบาริลุสเนี่ย แน่นอนครับ ใส่มากันเจอเคออส แค่นั้นแหละครับ โอเค ถามว่า deck ถ้าถามว่า deck นี้ใส่โอมนิลอดทำไมก็ อ่า มันมีสาเหตุเนื่องมาจาก skill ของยามิเกโดนะครับ ที่สามารถทิ้งโอมนิลอดหรือว่าร้อยอสูรก็ได้เพื่อทำลาย อ่า monster บนสนามอีกฝ่ายได้ ซึ่งสามารถทิ้งได้ทั้ง Omni Lord ธรรมดาและ Omni Lord ด้านมืดนะครับ ถ้าใครมี Omni Lord บางใบแบบ เบอร์โนวาร่าง ร่างสี่เขาธรรมดาที่ไม่ใช่ด้านมืดก็อาจจะติดมาเผื่อกันตายก็ได้นะครับ ต่อมา Ancient World ครับ อ่า โยโมสึโกคุริว อ่า อันนี้ผมติดไว้ที่สองใบ เผื่อว่าตี hit mon hit life แล้วเสกพวกตัวไซศูนย์ออกมาได้ ซึ่งไซศูนย์ก็จะมีพวกยามิเกโดจิ๋ว นักเวทจั่วอะไรอย่างนี้ ต่อมาครับ Chaos ครับ บูไลเดนสอง โกคุเมนไกโอสอง อิชินรุกิ อ่า อันนี้หน้าตาจะคุ้นหน่อยเพราะว่าเป็น อีกตัวหนึ่งที่ใส่กันในร้อยอสูรยุคเก่า แล้วก็อาจจะมีไปโผล่ใน deck นักรบกะโหลกบ้างเป็นบางครั้งบางคราวนะครับ อ่า อย่างละสองใบครับ ซึ่งผมเอาจริงๆมันเป็นไซส์ตัวใหญ่เนี่ย บางคนอาจจะถามว่าแบบเออพี่ไม่ยืนยามิเกโดเหรอ ไม่ครับ คือ อ่า ส่วนตัวของ คาตานะเนี่ย อันนี้มันมีลดไซส์ของตัวเอง ส่วนอันนี้เอามาช่วยจั่วนิดหน่อย นะครับ แล้วก็เผื่อเอามายืนกลางเวลายามิกิโดไม่ขึ้น เพราะว่าถ้ายืนกลางจะได้รับ double attack แล้วก็จั่วได้ด้วย ส่วนบูไลเดน อ่า อันนี้ ผมติดมาเผื่อๆนะครับ เอามายิงมอน นะครับ อย่างละสองใบ ดันเจียนครับ ไดกัสครับ ตัวฟาร์ม gauge ชั้นดีเลยครับ เมื่อเข้าสู่สนามเอา drop สองใบเข้าสู่ช่องช่อง gauge นะครับอ๋อก็สี่ใบ อ่า ต่อไปเซซิก้าครับ อ่า ก็คือจอมเวทจั่วนั่นเอง skill คือ Blue Flame Magic Power เมื่อการนี้เข้าสู่สนาม ถ้าบนสนามเรามี การ์ดที่มีความสามารถ Thunder Mine หรือว่า monster จอมเวทที่มีไซส์สามอยู่ จั่วการ์ดหนึ่งใบ เราสามารถความสามารถนี้ ความสามารถ Blue Flame Magic เนี่ยใช้ได้แค่ turn ละครั้ง หรือก็คือไม่ว่า turn นี้จะลงเซซิก้าอีกกี่รอบก็สามารถทำงานได้แค่ครั้งเดียวนะครับ ใส่ไปที่สี่ใบ อ่า นี่ครับ ตัวช่วยยิง กาซาลาโบลัส อ่า อันนี้เห็น Thunder Mine ยิงเพิ่มอีกหนึ่ง แล้วก็ call ได้เมื่อมี monster ร้อยศูนย์เท่านั้นนะครับ ทำงานแค่ turn ละครั้ง skill นี้ ทำงานแค่ turn ละครั้งแต่ไม่ติดชื่อ skill เพราะฉะนั้นถ้ามีลาโก อ่ายืนอยู่สองตัวก็ยิงเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ ต่อมาครับกรงเล็บฉีกกระชากไรจิน อ่า อันนี้เป็นอาวุธใหม่นะครับ อ่า ใครจะใช้อาวุธเก่าๆก็ได้นะครับ ก็ skill อันนี้บอกว่าการ์ดเนี้ยสามารถโจมตีได้แม้เรามี monster ในช่องกลางนะครับ แล้วก็ยกเลิกความสามารถ penetrate ของของการ์ดทุกใบ บนสนามคู่แข่งเป็น การ์ดที่ช่วยกันโดน penetrate ตีอัดหน้าได้อย่าง ล้นหลามเลยนะครับ ก็ใส่ไว้ที่สองใบ ต่อไปครับ อืม มาเริ่มที่เวทป้องกันครับ โอเค แน่นอนครับ โล่ โล่สามัญครับ เกโดชิลครับ โล่ปีศาจร้าย อ่า อันนี้เป็นของสามัญทั่วๆไปที่ใช้กันในร้อยอสูร ก็ไล่ได้เมื่อคู่แข่งสั่งโจมตีใน turn คู่แข่งแล้วเรามีร้อยอสูรสองใบหรือมากกว่าบนสนามเราจัน gauge counter ยกเลิกการโจมตีแล้วก็ ยิงหนึ่ง life นะครับ การ์ดนี้ไม่สามารถยกเลิกได้ ต่อไปครับ การ์ดหลบ no cost ของสามัญอีกแล้วครับ มนตาร้อยอสูร ยามิทากาเอะครับ ไล่ได้เมื่อคู่แข่งสั่งโจมตีใน turn คู่แข่งแล้วเรามีร้อยอสูรเคาน์เตอร์ยกเลิกการโจมตี อ่า เป็นการ์ดป้องกัน อย่างละสี่แบบสองใบเป็นการ์ดป้องกันแปดใบนะครับ ต่อไปครับ เวทร้อยอสูรครับ เมฆหมอกนอกรีดครับ อ่า ตัวเมฆหมอกนอกรีดเนี่ย skill คือ call cost นำ monster ร้อยอสูร ซ้าย เอ่อร้อยอสูรสามใบเนี่ย ในช่อง drop ไปเรียงไว้ใต้กองการ์ดนะครับ เลือกหนึ่งเทคจากสองเทคนี้นะครับ หากบนสนามเราเนี่ยมี monster ที่มีชื่อยามิเกโดอยู่จนจบ turn นี้ยกเลิกความสามารถทั้งหมดของ monster บนสนามอีกฝ่ายนะครับ กับสองเคาน์เตอร์จนจบ turn นี้การ์ดบนสนามเราไม่สามารถถูกทำลายจากความสามารถของการ์ดนะครับ ก็คือ กันพวกกันบอร์ดเสียนะครับ กันพวกยิงบอร์ด ใส่ที่สองใบ ต่อไปเป็นพวกเวทเซตครับ อ่า แท่นบูชาครับ เซตครับ อ่า ใช้ความสามารถนี้ได้ใน turn เราเท่านั้นนะครับ เมื่อ monster ที่มีความสามารถ Thunder Mine เข้าสู่สนามจั่วการ์ดหนึ่งใบ ใช้ได้แค่ turn ละครั้งเท่านั้น แล้วก็เราสามารถเซต อ่า แท่นบูชาเนี่ย ได้แค่ใบเดียวเท่านั้น ก็คือเซตซ้ำกันไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเซตได้แค่ใบเดียวนะ ต่อมาครับ เติม gauge ครับ ยามิเกโดผู้หิวโหยครับ อ่า เซต เมื่อ monster บนสนามเราถูกทำลาย นำการ์ดใบบนสุดเข้าสู่ช่อง gauge ไม่ติด turn ละครั้ง แล้วก็เราสามารถเซตยามิเกโดผู้หิวโหยบนสนามเนี่ยได้เนี่ยได้แค่ใบเดียวเท่านั้นนะครับ ก็ใส่ที่สองใบ โอเค combo คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า ถ้าเล่น ถ้าเล่นกับตัวของ นี่ครับ ถ้าเล่นกับโยมุสึกุริวนะครับ ก็สมมุติตี ตีสำเร็จนะครับ ก็มีตัวเลือกสองอย่างที่เราจะใช้กัน มีตัวเลือกสามอย่างดีกว่า ที่เราจะใช้นะครับ เพราะว่าไซส์ศูนย์ผมใส่มาที่สามใบ หนึ่งครับ กาซาลาโบลัส สมมุติ สมมุติต้องการที่จะทำ damage ใส่พลังชีวิตคู่แข่งมากขึ้นนะครับ ก็จะใส่กาซาลาโบลัส ก็จะ call กาซาลาโบลัสมา หรือถ้าเราต้องแบบยามิเกโดไม่ขึ้น แต่ว่าเราอยากเล่นยามิเกโดก็ไปเลยครับ ยามิเกโดจิ๋วครับ หรือถ้าขาดมือ เซซิก้าช่วยได้ครับ แต่อย่าลืมนะครับว่า turn นี้เราต้องยังไม่ call มาก่อน เราถึงจะใช้เซ อ่า เซซิก้าจะใช้ซ้ำไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ระวังด้วย ส่วนตัวอื่นๆเนี่ย ก็เล่นได้ค่อนข้างบิ๊กแพงนะครับ ร้อยอสูร อืม ส่วนสาเหตุที่ผมจัด deck ไว้แค่ห้าสิบใบเนี่ย เพราะว่าผมไม่ได้เล่นสายร้อยหน้าครับ สายร้อยหน้าสาเหตุที่ต้องใส่ deck เยอะ เพราะว่าเพื่อให้ร้อยหน้าเนี่ยโม่แล้วก็กันตาย ซึ่งผมไม่ได้เล่นร้อยหน้า เพราะฉะนั้นผมก็เล่นที่ห้าสิบใบนั่นแหละครับ แล้วก็อย่าง อ่า นักรบกะโหลกตัวนี้นะครับ คือหากบนสนามเรามี monster นักรบกะโหลกหรือร้อยอสูรใบอื่นที่ไซส์ดั้งเดิมเป็นสาม ไซส์ของมันจะลดสาม ซึ่งผมเอามาใส่มายืน ยืน เอามายืนข้างยามิเกโดนะครับ เพราะว่าเขามี power ที่ หนึ่งหมื่น หนึ่ง critical แต่เขามี อ่า defense แค่ ห้าพัน เขามี double attack call cost คือ สอง gauge อ่า แล้วก็มี counter counter act Change of Part นะครับ ในระหว่าง turn ของเรา เราสามารถนำ monster บนสนามเราหนึ่งใบลงช่อง drop เพื่อ call การ์ดใบนี้จาก drop โดยจ่าย call cost แล้วก็เราสามารถใช้ความ เอ่อ ใช้ Change of Part เนี่ย ได้แค่ turn ละครั้งเท่านั้นนะครับ ก็เอามาช่วยตีได้ดีเลยทีเดียว อืม combo คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ ก็ลอง ถ้าใครมีร้อยอสูรก็ลองไปปรับแปลงดูนะครับ ก็เป็น deck ที่น่าสนใจ deck หนึ่งทีเดียว ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ